เอาละครับอยู่ที่ อี พี สิบสาม นะครับของ Nuxt สาม นะครับ คลิปนี้จะเป็นการ deploy ในส่วนของบนเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ที่ไม่ใช่เป็นแบบที่ static file อะครับ เป็นแบบ run run server อะครับ server rendering โอเค ทีนี้เริ่มต้นเลยนะครับผม เราจะมีการปิดตัวของ base ยู อาร์ แอล ก่อนเลย อันดับแรก เพราะว่าเราจะไม่ต้องใส่โฟลเดอร์ sub แล้วนะฮะ ผลการรันนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะอยู่ในที่ localhost พอร์ต สามพัน ปกติครับ ซึ่งคำสั่งตอนรันก็ npm run dev อะไรปกติฮะ อันนี้ อันนี้เป็น localhost นะครับ รันได้ปกติ แต่ผลลัพธ์ของเราเนี่ยที่เราต้องการคือแบบนี้ นี่ นี่คือผลงานที่ผมลอง deploy ดูบนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ซึ่ง ไอ พี นี้ก็เป็น ไอ พี จริงนะฮะ เพียงแค่ว่ายังไม่ได้ไป map ลงตัวของอ่า domain name จริงเฉยๆ แต่ว่าอยู่บนออนไลน์แล้วแหละ อืม ไม่เป็นไร เอาเท่านี้ก็พอแล้ว เพราะว่าปกติแล้วอะถ้าหากว่าเราจะต้อง deploy งานพวกเนี้ย เราจะมีฝั่ง infrastructure เป็นคนที่จัดการเรื่องนี้ให้อยู่ละ อ่า ซึ่งถ้าหากว่าอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการ map domain ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกไปแล้วกันนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเราเอา Nuxt ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ได้ละ อืม โดยที่อยู่ที่พอร์ต สามพันสี่ร้อย เรามาดูกันว่าเราจะทำอย่างไรให้มัน deploy เป็นแบบนี้ได้นะครับ ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อ่า โอเค เราเปิดตัวของ Nuxt config ขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ตัว base ยู อาร์ แอล ทิ้งไปก่อนนะครับ เราต้องการให้path หลักเป็นตัวแอปของเราเนาะ โอเค step ถัดไปนะครับผม อ่า ตัว package JSON อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม เราก็ อ่าทำการปิดไปนะฮะ เอ้ยแต่ก่อนปิด จะเห็นว่า npm run generate เนี่ย จะเป็นของคลิปก่อน ซึ่งถ้าหากว่าเราพิมพ์ไป generate เนี่ย เราจะได้ไฟล์ static มา เพื่อที่จะลากแบบ FileZilla แล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะ FileZilla แบบเอาโยนขึ้นไป แต่ครั้งนี้จะแตกต่างครับ ครั้งนี้จะเป็นการใช้คำสั่ง build ครับ เป็น Nuxt build เพื่อที่จะได้ไฟล์เป็นอ่ะได้โฟลเดอร์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ของเราอะครับผม ที่อยู่ในตัวของ output ตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะนำไปใช้ โอเคคร่าวๆประมาณนี้คือคือไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องของไฟล์ export หรอก เพราะว่ากระบวนการมันจะจัดการเอง เดี๋ยวเอาเป็นว่าฟังในสิ่งที่ผมอธิบายหลังจากนี้แล้วกัน เป็นเป็น main หลักเนาะ โอเค อ่าตัวของสิ่งที่ต้องทำเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือว่า สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า ecosystem ตรงนี้มาก่อนนะฮะ ตรงนี้ ซึ่งผมอ้างอิงนะครับ จากตัวของ Nuxt deploy ตรงนี้ ผมอ้างอิงจากตรงนี้เลยใน document ที่เป็น deploy เขาบอกว่าในส่วนการ run deploy ด้วย พี เอ็ม ทู นะฮะ เขาก็บอกว่าให้ใช้ พี เอ็ม ทู อ่ะ โดยการที่จะสร้างไฟล์ตัวของ ecosystem มา แล้วตัวของ Nuxt อ่ะ มันก็จะไปอ่าน เราก็จะรู้ว่าแอปของเราอะชื่ออะไร พอร์ตอะไร รันแบบไหน แล้วก็อ่าสคริปต์ก็จะไปถูกรันในตัวของอ่าตัว output นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของมันเนาะ ซึ่งเราจะสร้างไฟล์ตามนี้ครับ เราจะสร้างไฟล์เป็นไฟล์ที่เป็น ecosystem config dot js เพียงแต่ว่าให้เขียนสคริปต์ตามผมนะฮะ เป็นแบบนี้ เป็นการที่ให้ตัวของ js อะไปเรียกของ cjs อีกทีหนึ่งนะครับ ชื่อไฟล์เดียวกันแต่สกุลไฟล์เนี่ยเป็น .cjs นะฮะ แล้วก็เอาเอาไอ้ตัวของอ่า config เมื่อกี้วางแปะลงไปแบบนี้นะครับ เรารันที่พอร์ต สามพันสี่ แล้วก็ใส่พอร์ต สามพันสี่ ไปนะครับ execute mode เราเล่นเราใช้เป็น fork นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น fork แต่ใครจะใช้ cluster ก็ได้นะครับ แล้วแต่ อ่า เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็เอาโปรแกรมของเราเนี่ย เอาขึ้นไปที่ Git เพื่อสะดวกต่อการ deploy นะครับสำหรับคนที่คล่องเรื่องของ GitHub เนี่ย ก็จะใช้เป็น git add dot อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ของผมจะใช้เป็นแบบนี้นะฮะ จี ยู ไอ ก็อ่าผูกเรียบร้อยนะครับ ปุ้ม เสร็จปั๊บ ก็จะอยู่ในตัวของ อ่า เนี่ยครับ อ่า ขึ้นมาใน Git แต่ว่าผมเซตเป็น private เนาะ อืม โอเค เสร็จแล้วปั๊บ เราก็จะได้ลิงก์ Git มาใช่ไหมครับผม สเต็ปถัดมานะครับ เราจะไปที่ อ่า โอเค Digital Ocean จริงๆ ใครใช้ค่ายไหนก็ได้นะ ใครใช้ Google ใครใช้ อ่า อะไรวะ Amazon ก็ได้นะฮะ แต่ของผมใช้แบบอันนี้ อันนี้เป็น อ่า โอเค อันนี้ปุ๊บ กดเข้าไป อันนี้เป็นตัว droplet test ของผมนะฮะ ไม่มีอะไร โอเค เราก็มาดูว่า ไอ พี ที่เรารันอยู่เนี่ยเป็น ไอ พี อะไรนะครับผม แล้วเราก็สามารถกดคอนโซลมาเพื่อเปิดตัวของ shell command นะครับผม ในการจัดการตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอมัน connect ก่อนนะครับ อ่า เมื่อ connect เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะทำการ อ่ะอย่างของผมเนี่ย ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วแหละ แล้วผมจะใช้คำสั่ง cd เข้าไป แล้วก็ ls ดู โอเค เนี่ยตัวแอปของผมเนี่ย ที่เอาขึ้นไปเนี่ย มันก็จะชื่อว่า my app นะฮะ ตรงนี้ โดยที่เราเราเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็พิมพ์ git clone นะครับ c l o n e เว้นวรรค แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล อ่ะของ Git อะวางลงไป แล้วมันก็จะถามเราว่า username password อะไรก็ว่าไปนะครับผม อ่า เสร็จแล้วปั๊บที่นี้หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ cd เข้าไปที่ cd เข้าไปที่ตัวของแอปของเรานะฮะ อ่า เราเข้าไปที่ My App แล้วนะครับผม สิ่งที่เราจะทำนะครับ จริงๆแล้วเราทำไปแล้วแหละ แต่เราทำซ้ำได้ไม่มีปัญหาหรอก วิธีการก็คือเราใช้คำสั่ง อ่า npm จริงๆต้อง npm i ก่อน ไม่เป็นไรเราใช้ npm i ก็ได้ อ่า npm i คือ install package ออกมาก่อน ปึ้ง เสร็จปั๊บเขาก็จะอ่ามีคำแนะนำว่าใช้เวอร์ชันนี้เนี่ยให้ อ่า อาจจะมีปัญหานะให้ไปใช้เวอร์ชันนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าผมดื้อไง แบบไม่ไม่อยากอัปเดตก็เลยแบบว่า อ่า ลองใช้ สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ไปก่อน ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา แล้วก็ผมก็ อ่า ตอนนี้มัน install ตัว package เสร็จแล้วนะ step ถัดไปผมก็ทำการรันคำสั่ง npm run build ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งในการ รันตัวของ Nuxt นะฮะ โอเค จะรอนานนิดนึง มันจะวิ่งเข้าหาตัวของ Nitro นะฮะ Nitro ก็จะเป็นตัวตัวที่มัน build package แอปของเรานะฮะ เดี๋ยวผมดูเต็มจอแล้วกัน ตรงนี้เรานานนิดนึง เดี๋ยวผมจะสวิตช์หน้าจอมาดูที่โค้ดแป๊บนึงนะฮะ อันอันนี้อันนี้ปล่อยให้มันรันไปก่อนนะ ผมจะไว้พักไปที่จอนี้ก่อน จะเห็นว่าเราใช้คำสั่ง npm run build อ่ะ มันก็จะไปรันของสคริปต์ตัวนี้นะฮะ มันจะไปรันตัวของ Nuxt build โอเค มันก็จะถูกวิ่งไปเรื่อยนะครับกำลังสร้างไฟล์อยู่ มันจะถูกสร้างอยู่ในนี้ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์ก็คือว่ามันจะไปสร้างตัวของ .nuxt ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เป็นเป็นตัว deploy ของเราที่เราจะทำการรันโปรแกรมตัวนี้ อ่า โอเค มันก็จะทำการรันของมันปล่อยมันก่อนนะ อ่า มันก็จะไปเคลียร์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งอะไรพวกเนี้ย ทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตโค้ด แล้วเราทำการ commit push ขึ้นไปเนี่ย เราก็ต้องทำการ pull ลงมา แล้วก็ทำการ build ใหม่อีกครั้งหนึ่งขั้นตอนนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะอัปเดตโค้ดเป็นตัวใหม่นะฮะ อัปเดตโค้ดใหม่ แล้วก็ทำการรันตัวของ พี เอ็ม ทู ทำครั้งเดียวนะครับผม รัน พี เอ็ม ทู พี เอ็ม ทู ครั้งเดียว ซึ่ง พี เอ็ม ทู เนี่ยเราใช้ตัวของเวอร์ชั่นที่ติดตั้งด้วยภายใต้ CentOS แปด นะครับ อ่า ตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะ เราได้ตัวนี้มาแล้ว คราวนี้step ถัดไปนะฮะ เราจะทำการเริ่มรันละ เราจะทำการรันละ โดยที่เราจะให้มันไปอ่านไฟล์ตัวเนี้ย อ่านไฟล์ตัวเนี้ย เราทำยังไงได้บ้างนะฮะ เราก็ทำการ อ่า พี เอ็ม ทู เดี๋ยวกัน เราทำไปแล้วแหละ แต่ว่าเราจะพิมพ์ซ้ำ อ่า เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวไปหน้าต่างเดิมแป๊บนึง โอเค อ่า อันนี้ เราจะทำการ เดี๋ยวผม พี เอ็ม ทู แอล เอส ก่อน คำสั่ง พี เอ็ม ทู แอล เอส คือการรันว่าดูว่าเรามีโปรเจกต์ไหนบ้างนะฮะ นี่เรารันไปแล้วนะครับผมที่ ไอ ดี ที่ หก เห็นไหมฮะ เรารันที่ ไอ ดี ที่ หก เราจะทำการ delete ทิ้ง delete หก ทิ้ง อ่ะ เห็นไหมครับ หก หายไปแล้ว เราจะไป refresh หน้าเว็บใหม่ อ่า พังแน่นอน เพราะว่าเราปิดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้บนเซิร์ฟเวอร์จริงนะ โค้ดจริงเราปิดไปแล้ว ต่อไปเราจะทำการรันนะฮะ คำสั่งในการรันเนี่ย เราใช้วิธีการใช้คำสั่ง อ่า พี เอ็ม ทู start นะครับ แล้วก็ copy ชื่อไฟล์นี้นะฮะ เป็นชื่อไฟล์ ซี เจ เอส เนี่ย แล้ววางนะครับ อ่ะ ก็เป็น พี เอ็ม ทู เว้นวรรค start เว้นวรรค ecosystem dot config dot cjs นะฮะ enter อ่า จะเห็นว่าตัวแอปของเราถูกรันขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อย เป็นโหมด fork เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไอ ดี จะกลายเป็น เจ็ด เห็นไหม เพราะว่ามันเป็น primary key นะฮะ อ่า ไม่ มันเป็น auto increment นะฮะ มันก็จะทำการรันของมันเอง หน้าที่ของ ไอ ดี คือรันไปเรื่อยๆแหละ ไม่ต้องซีเรียสอะไร ฉะนั้นก็คือว่า status ตอนนี้คือออนไลน์จริง เห็นไหมฮะ ออนไลน์อยู่ เราก็แค่ไปที่หน้าเว็บเรา นะฮะ แล้วเราก็เนี่ยรันแล้วมาแล้วเรียบร้อย refresh ได้ อืม โอเค ถ้าเป็นหน้าหลักก็คือเข้ามาที่ path นี้ ซึ่งเราก็สามารถไป map ตัวของอ่าตรงเนี้ยให้ทางด้านของ domain name รู้จักได้โดยใช้ Nginx นะครับ ซึ่ง config ใน Nginx เนี่ย มันก็จะง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากเลย มันจะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู config ให้ทางด้านของพอร์ตเนี่ย กับโดเมนอะ server name อะรู้จักกันอะโอเค Nginx config อ่า อาจจะประมาณนี้ฮะคำสั่ง ถ้าหากว่าใครที่ไปศึกษา Nginx ต่ออ่ะ ก็คือว่าจะรู้เลยว่าตัวนี้มันมีตัว default อยู่ แล้วแค่เติมไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปนะฮะ อีก อีกส่วนหนึ่งนะฮะ เซิร์ฟเวอร์เนี่ย เอา copy กันเนี่ยไปวาง แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น เป็น domain name ของเรา แล้วก็พอร์ตตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นพอร์ต สามพันสี่ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็จะได้ตัวของ อ่า เซิร์ฟเวอร์เต็มนะ แต่ว่าอันนี้เอาไปเรื่อง ไอ พี ไปก่อนแล้วกัน อืม Nginx เดี๋ยวยาว ถ้าหากว่าทำนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมในการ deploy ขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริงของตัวของ Nuxt เวอร์ชันสาม